สวัสดีครับทุกคนครับผม TeTae Rock You นะครับวันนี้เป็นงานแข่ง anisong นะครับคือการร้องเพลงการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับซึ่งงานเนี้ยผมเคยมาแข่งเมื่อซีซั่นแรกแล้วนะครับแล้วทีเนี้ยเขาจะนำคนที่ได้รับรางวัลในทุกซีซั่นเนี่ยมาแข่งกันซีซั่นนี้นะครับแล้วก็มีรางวัล Best of the Best นะครับ
ทรัพย์สมบัติชื่อเสียงและอำนาจ ราชาโจรสลัดโกโรเจอร์ผู้โอโคริคาบูเทยา คาคาวาโนชิซึโม คานาคาเนทาโนนาควา
ราชาโจรสลัดของเรานะครับคุณ TeTae Rock You นะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1นะครับ
คัดผู้ที่ได้รางวัลมานะฮะแล้วตอนนั้นผมได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับอันนี้ก็เลยมาแข่งวันนี้ก็จะมาร้องเพลง Kimi ga Suki Da To นะครับ Sakebitai ของ Slam Dunk นะครับประกอบเรื่อง Slam Dunk เตรียมมาชุดนี้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้อยู่ในลานจอดรถก่อนที่จะเข้าไปแข่งอ่ะเดี๋ยวผมจะต้องซ้อมเดาะด้วยไงเพราะว่าเราจะต้องจัดเต็มนะครับจัดเต็มให้อยู่ในชุดของรุคาวะคาเอดะนะครับซึ่งเป็นตัวการ์ตูนเรื่องโปรดนะฮะ โอเคน่าจะได้แล้วเราก็เดาะธรรมดาแล้วก็อาจจะมีหมุนหมุนอย่างนี้แล้วก็มีโยนอย่างเงี้ย โยนแล้วก็รับแล้วก็อาจจะหมุนรอบเอวอาจจะหมุนรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย โอเควันนี้ผมคิดว่ามาร่วมสนุกแล้วกันนะครับเพราะว่าในเรื่องเสียงเนี่ยเราก็ไม่มั่นใจนะว่าเราจะเอาส่วนไหนไปสู้เขานะครับก็เน้นสนุกเน้น entertain ไปแล้วกันนะครับแล้วก็ผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะครับแต่ว่าอาจจะดูแวบๆนะเพราะว่ามันมีเรื่องลิขสิทธิ์เพลงนะอาจจะโดนได้นะครับโอเคเข้าไปดูกันเลยครับ โหตื่นเต้นมากอะนะครับจับฉลากได้คิวคนสุดท้ายพอดีนะครับวันนี้มีผู้เข้าแข่งขันนะครับ13 คนนะครับโหจับได้คนสุดท้ายนะครับแล้วก็จะมาดูกันนะครับว่าผลจะเป็นอย่างไรนะครับสนุกสนุกนะครับวันนี้ครับผมใกล้เวลาแล้วออกมาวอร์มเสียงก่อนนะฮะ
眩しい日差しを背に走り出す街の中叩かれたいつものように母を君に忘れなことにわけないてないのにその上は誰もことはない君が好きだと叫びた明日を変えてみよう通り過ぎてく時を打ち壊したい君が好きだと叫びたい。
ขอบคุณมากค่ะ
こっちを向いて好きだと言って So nice to meet you, good to see you きっと私の思いあなたハートに飛んで飛んで飛んで行け。生きるため振り向かず背中向けて去ってしまうんだろうにね。
変わっていくほの
勝利掲げ僕は行きたい。はい僕走り。
世界中を踊るかせ続けよう。生れとしかそうい
にじむ月が見上げてる。焦がれ焦がれ。
รางวัลชมเชย ลำดับที่1ฟิลไนท์ค่ะ เย้ Ketchup Girl ค่ะ ชมเชยลำดับที่ 3 นะคะ นั่นก็คือคุณเต้เต้ค่ะ และนี่ก็คือรางวัลชมเชย 3 รางวัลนะคะ Best of the Best คุณ Daniel NSS ค่ะ เย้
ช่วงนี้นะครับแข่งขันเรียบร้อยประกาศผลเรียบร้อยนะครับผลปรากฏว่ารางวัลชมเชยนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ฟู้ดนะฮะกำลังจะเติมพลังกินข้าวนะครับก็ปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันมานะครับวันนี้ก็สนุกมากๆนะครับผมสวัสดีครับ